พาชมบ้านของฮาน่า ลีวิส ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับนางรำชุดสีม่วง ที่รำบวงสรวงพญานาคเปิดงานเมื่อไม่นานมานี้สำหรับฮาน่า ลีวิสเป็นอีกหนึ่งนางเอกของช่อง 7 ที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานนับ 10 ปีแล้วสำหรับฮาน่า ลีวิสเป็นนักแสดงนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษ และเป็นเจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ 2010 ประจำปี 2553 และเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 โดยก่อนหน้านี้ฮาน่าต่างเป็นที่พูดถึงอย่างมาก หลังจากที่เธอได้ไปรำบวงสรวงเปิดงานหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ และหลายๆคนนั้นโฟกัสไปที่นางรำชุดม่วง และฮาน่าก็เป็นกระแสอยากมีคนรู้จักมากขึ้น ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา พอหลังจากที่ไปรำก็ดีค่ะ มันเป็นกระแสในทางที่ดีทุกคนชื่นชม หลายคนก็บอกว่าชื่นชอบเราด้วย กลับมาติดตามผลงานของเราว่าน้องเล่นละครเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปติดตาม ยอดติดตามก็เพิ่มขึ้น ขึ้นแบบตัวเลขเห็นเลยว่าจำนวนหลักพัน ก็บอกว่าคนนี้เป็นใครทำไมไม่เคยเห็น หรือบางคนก็บอกว่าว่าแล้วน่าคุ้นๆนักแสดงช่อง 7 นี่เอง ถามว่าตอนที่ไปรำคิดไหมว่าผลตอบรับจะเป็นแบบนี้ ไม่ได้คิดเลย ที่เราไปก็คือ เขาแค่ติดต่อเรามา ว่าช่วยไปรำให้หน่อย เราก็โอเคยินดีไม่ได้คิดอะไร เราก็ตั้งใจไปรำจริงๆ ด้วยความศรัทธาและเราก็เป็นคนจังหวัดนครพนมด้วย พอไปรำเสร็จก็เป็นกระแสขึ้นมาตอนแรกมีคนส่งมาให้1อัน สักพักมาแบบรวดเร็วทำไมเยอะจังไม่คิดว่าทุกคนจะสนใจขนาดนี้ พี่โตโน่เป็นคนติดต่อมาค่ะ เขาไปดูว่าใครเป็นคนจังหวัดนครพนมบ้าง พอดีเขาเห็นว่าเราเป็น และเราก็เคยเจอกันมาก่อน เขาเลยบอกว่าน้องฮาน่าช่วยหน่อยได้ไหม พี่อยากให้มารำตัดสินใจไปเลยหนึ่งด้วยความที่เป็นบ้านเราด้วย จังหวัดนครพนม และเป็นการรำซึ่งเป็นสิ่งที่เรามีพื้นฐานอยู่แล้ว เรียนรำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เราก็ยินดี